เพื่อนๆวันนี้นะคะพบกับ Lin in Germany อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลินก็จะพาเพื่อนๆนะคะ นั่งรถ ไปเก็บขี้ม้ากันค่ะ ขี้ม้าแห่งนี้ที่ลินจะไปเก็บนะคะ ก็เจ้าของฟาร์มนะคะ ก็รู้จักกับพอเนาะเราก็เลย บอกไว้ล่วงหน้าค่ะว่าพวกเราจะไปเก็บนะคะ เขาก็บอกว่ายินดีมากๆเลยให้มาเลย แล้วเราก็ขับรถไปกันออกไปนะคะ ก็ใช้เวลาในการขับรถนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ก็ออกจากนอกเมืองที่ลินอยู่ไปเนาะแต่ว่าบรรยากาศก็ดีลินก็เลยถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวลินก็จะเอาขี้ม้ามาทำปุ๋ยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ใช้เวลาในการทำทั้งหมดกี่วันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ
Entschuldigung.
มาค่ะโอ้ยดูเขา <laughs> เราจะมาเก็บขี้ม้ากันนะคะลินจะเอาไปทำปุ๋ยหมักค่ะ โอ้ย
Na du.
ตรงนู้นมีหลายตัวเลยค่ะเห็นไหม
Kommt gleich an, guck mal.
ดูสิ ตัวใหญ่มากเลยสวยๆ โอ้ยน่ารักจังเลย
Entweder gehen wir rein oder wir gehen.
Ich muss die Fisch nehmen, ne, weil es nicht so hart.
Da kommt er.
Oh, das ist der Fisch.
<laughs> Ja.
Da hier, dieser Seite.
Nee, das ist mein Eimer.
<laughs> Hier ist der Große.
Ja, wegen der Tüte, da denken Sie, da ist was drin.
<laughs> Umzingelt. Du bist ein Großer, ein richtig Großer.
Ja, da ist noch was Schönes.
Genau, wo er steht. Mhm. <laughs>
Sieh mal. So?
Ja, das ist so schön.
Ja?
Vielen, vielen Dank.
Und den Beutel auch was rein?
นี่ได้เยอะเลย
Da hinten <laughs> ist so eine Ziege.
Hm?
<laughs> Eine Ziege.
Ja, die ist aber nicht echt.
Ach so.
Nee, das habe ich auch schon ein paar Mal gedacht.
<laughs> Ja.
Das sind unsere Nachbarn.
Ja.
Und immer wenn ich hier so rumlaufe, wo die das erste Mal neu war, da habe ich auch gedacht, die haben jetzt eine Ziege.
Soll nur Angst machen.
ได้มาแล้วนะคะ ขี้ม้าสดๆ ดูสิ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวลินจะมาตากแห้งนะคะ เหตุผลที่เราเลือกขี้ม้าแบบสดๆนะคะ แบบว่าไม่ได้ค้างคืนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเอามากุยๆอะค่ะ มันก็จะร่วนง่ายนะคะ แล้วก็ตากได้ง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาแบบที่มันนานๆมานะคะ มันจะแข็งมากเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะยากต่อการทำปุ๋ยนะคะ ที่เยอรมนีนะคะ แดดมันไม่แรงเหมือนที่ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นลินว่าเราคงใช้เวลาในการตากนานกว่าที่ไทยนิดนึงนะคะ ลินไม่แน่ใจว่าจะต้องกี่วันเนาะ แล้วก็บางวันแดดมันก็ไม่ได้ออกนะคะ บางวันมันก็มีแต่ฝนตกอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าของเรามันจะใช้เวลาในการตากกี่วันนะคะ ก็ขี้ม้านะคะ ลินว่าไม่ค่อยเหม็นมากนะคะ ลินทนกลิ่นได้ค่ะ เมื่อกี้ลินก็เอา <laughs> นั่งมาด้วยในรถเลยนะคะ นี่ค่ะ ลินก็จะตากแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ วางไปเลยนะคะ เลยนะ โอ้ย กุยได้อยู่นะ แรงเต็มเลยค่ะ ได้อยู่นะคะนี่ค่ะ ลินก็กุยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลากุยแป๊บเดียวเองค่ะ เพราะว่ามันเป็นขี้ม้าแบบว่าใหม่ๆเลยนะคะ สดๆเลยนะคะ มันก็จะทำให้การกุยเนี่ย กุยง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวลินจะผึ่งไว้อย่างนี้ค่ะ แต่ว่าลินไม่แน่ใจว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนเนาะ เพราะว่าแดดที่เยอรมันนะคะ มันไม่ได้เหมือนแดดที่เมืองไทยเนาะก็ถ้ามันแห้งดีแล้วนะคะ เดี๋ยวลินก็จะมากลับเรื่อยๆเลยนะคะ กลับพลิกไปพลิกมานะคะ ให้จนแห้งเลยค่ะ แล้วก็เราค่อยเอามาใช้นะคะ เราจะไม่ใช้แบบเปียกๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าต้นไม้จะช็อกนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ต้นไม้แบบตายได้นะคะ วันที่2แล้วนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ พอเขาก็เลย <laughs> เอามาใส่ถุงไว้ให้ลินเหมือนเดิมนะคะ แล้วตอนเช้าลินเพิ่งจะมาผึ่งอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ นี่ก็วันที่3แล้วนะคะ ก็วันนี้เหมือนจะแห้งเร็วขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ ก็เมื่อวานลินก็ไม่ได้เอาออกมานะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ แล้วลูกเห็บก็ตกตามมาด้วยนะคะ แล้วก็ลมก็แรงมากเลยค่ะ ลินก็เลยเก็บไว้นะคะ แล้วก็เพิ่งเอามาผึ่งแดดวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ก็ลินว่าวันนี้น่าจะเสร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะเสร็จไหมเนาะ นี่ค่ะ แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวลินจะตักใส่ถังค่ะเพื่อนๆ มันแห้งมากๆเลยนะคะ ค่ะ พอแห้งแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เป็นผงเลย ค่ะ เดี๋ยวลินจะมา ตัก ใส่ถัง นี่ค่ะ แบบร่วนซุยมากเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ Ich muss mal auf 4 Leute her. Was denkst du? ฮะ เธอจะดื้ออีกไหม คุณก็เอาขาวเหลือเกิน เฮ้ย โอเค
Ob's hoch genug ist, ob ich noch nehmen muss.
ไหนพี่เอาลงไหม
Vielleicht kannst du ja auch mal mit rein.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Oder soll ich noch? Na.
เล่าเว้ย ฮัลโหล ฮัลโหล Ich denke gut.
Also soll ich die Höhe lassen?
Ja, ich denke so was gut เนาะเทียวนะ Ja.
Na doch.
ได้ไหมขึ้นได้ไหม Ja.
Kannst auch noch ein Stück runter machen wieder. Na, was willst du denn hinmachen? Sand? Hallo Theo. Hallo. Dann muss Theo lernen, aufzupassen. Mhm.
Ich weiß ja nicht, wo muss es zu winken? Ah, okay. สวัสดีค่ะทุกๆคน ก็ของที่ลินเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้ก็ครบหมดแล้วนะคะ วันนี้ลินก็จะมาทำปุ๋ยค่ะ ก็จะทำปุ๋ยขี้ม้าเนาะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวลินก็จะผสมปุ๋ยขี้ม้านะคะ กับกาบมะพร้าว ซึ่งลินแช่น้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีเปลือกไข่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลินก็จะใส่ขุยมะพร้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวลินก็จะผสมกับดินนะคะ แล้วก็จะเอาทุกอย่างมารวมๆกันนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวลินก็จะไปใช้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าลินจะทำยังไงเนาะ นี่ก็คือดินนะคะ ลินก็จะผสมดินด้วยนะคะ ลินก็จะมีตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นขุยมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขุยมะพร้าวมาแช่น้ำนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปใช้เนาะ นี่ลินก็เตรียมน้ำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาขุยมะพร้าวใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำใส่ไปนะคะ นี่ค่ะของเล่น ทีโอค่ะ เพิ่งทำเมื่อวานนี้เองนะคะ เนี่ยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้กลับมาจากโรงเรียนน่าจะชอบเล่นมากเลย เพราะว่าลินเพิ่งทำเมื่อวานกันเองนะคะ แล้วก็ ทำปุ๋ยขี้ม้าเสร็จพอดีเลยนะคะ พอทำเสร็จแล้วลินก็บอกให้พอมาทำตรงนี้ต่อให้ทีโอนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาผสมอันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลินก็จะใส่ดินก่อนนะคะ ลงในถังนี้ก่อนนะคะ ปุ๋ยก็เริ่ม บวมแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวลินจะเอาดินใส่อีกรอบนึงนะคะ ใส่เปลือกไข่นะคะ เลยค่ะ นี่ค่ะไข่ได้แบบนี้แล้วนะคะ ใส่ขี้ม้าค่ะ ก็ใส่ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวเขาก็จะช่วย ทำให้ต้นไม้พืชพันธุ์ซับน้ำอุ้มน้ำนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ นี่ค่ะมันก็ละลายแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ พอละลายแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอามาใส่ประมาณนี้เนาะ ดี ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวลินก็จะเอาไป โรยรอบๆต้นไม้เลยนะคะ ต้นไม้กับดอกไม้ที่เราปลูกไว้เนาะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะลินก็เอาไว้ใต้โคนต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ต้นไม้ดอกไม้นะคะลินก็ ใส่เต็มเลยเห็นไหมคะ ดอกไม้น่าจะบานพอๆกับตอนอีสเตอร์มาเลยนะคะ จะมาถึงนะคะ วัน อาทิตย์นี้นะคะ เราจะมาเก็บไข่ในสวนกันเนาะ นี่ค่ะ ดอกไม้ก็คงจะบานพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะลินก็ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ลินก็ต้นนี้ลินก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ลินก็ใส่หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้บานสวยมากเลยเนาะ เปิดประตูบ้านเข้ามาก็ชื่นใจเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้กันต่อค่ะ ปุ๋ยยังเหลืออีกครึ่งนึงนะคะ ลินก็ผสม แค่ทีละกระป๋องเนาะ เพราะว่าลินยกหนักกว่านี้ไม่ไหวค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอเค มาทำกันต่อค่ะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยตรงเนี้ย ต้นนี้ดอกงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดอกไม่ใหญ่ค่ะ ดอกเล็กๆ แต่ว่าเป็นพุ่มสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะลินก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่หมดแล้วนะคะ ก็ รอบสวนเลยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ก็เลยใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะหมดวันอีกแล้วค่ะ ลินต้องไปรับลูกชายอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ลินก็ไปรับเร็วอีกแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวคุณปู่ของทีโอนะคะ เขาก็ จะมาพาทีโอไปเดินเล่นอีกนะคะ ก็ นี่ต้นเชอรี่ค่ะทุกคน อันนี้ต้นเชอรี่ต้นนี้ลินเพิ่งมาปลูกนะคะ เพื่อนของพอให้มาตอนที่เราขึ้นบ้านใหม่กันนะคะ เดี๋ยวลินจะเอาต้นนี้ ตัดทิ้งนะคะ ต้นนี้เราไม่เอาแล้วนะคะ นี่ค่ะดูค่ะ กุหลาบ เขาก็กำลัง แตกยอดแล้วนะคะ บ้านลิน อุ๊ย ลินเพิ่งเห็นว่าแมกโนเลียกำลังจะบานนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อุ๊ย ลินไม่ได้เงย มัวแต่ทำปุ๋ยค่ะทุกคน คือ <laughs> ลินมัวแต่ทำก้มๆเงยๆอยู่ข้างล่างนะคะ ลินไม่ได้ดูข้างบนเลยว่าต้นดอกแมกโนเลีย มันจะบานแล้วค่ะทุกคน บ้านลินมีต้นแมกโนเลียต้นใหญ่อย่างนี้นะคะ 2ต้นนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ อุ้ย ปีที่แล้วนะคะ เขาก็กำลังจะบานแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้ มันก็-1หรือ-2องศานี่แหละค่ะ แล้วก็ทำให้เขาไม่บานอีกเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ดูสิ เราจะได้เห็นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวลินจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ตอนที่บานอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ยดีใจจังเลย เดี๋ยวไปดูต้นนู้นเนาะว่ามันบานไหมอ๋อ ต้นนี้จะบานแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าต้นนี้ยังไม่ค่อย อ๋อ ต้นนี้ก็ตรงนู้นนะคะ ใกล้ๆแล้วค่ะ โอ้ยดีใจจังเลยอะทุกคน นี่ค่ะบ้านรังนกของลูกชาย <laughs> นี่ลินก็ไปเอา สระว่ายน้ำสูบลมออกมานะคะ เดี๋ยวลินจะ ทำความสะอาดค่ะ แล้วก็อาจจะได้เล่นตอนหน้าร้อนเนาะ โอเคค่ะทุกคน ก็วันนี้ก็สวัสดีนะคะ ลินก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ